สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ พบกับน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจเก้าแต่เสาเลยครับ เมื่อนี้ เมื่อนี้เสาร์นี้นะครับจะพามายามบ่วงหนูครับ พี่น้อง บ่รู้ว่า จะมาหรือบ่นะครับ บ่วงหนูอยู่ ป่ามันพี่น้อง ใส่ไว้แถวนี้ละ มันสิเป็นจังได มิดซีรีพี่น้องเอ้ยหลัง หลังนี้ก็มิดซีรีครับ บ่ถือกเลย เอาถ้ามีผลงานเดี๋ยว จะถ่ายทำให้เบิ่งครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องบดินเลยตายเลยครับนี่ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เติบเลยนี่ มีการมากัดหางกันอีกครับพูดนะ เสียงมันมีหลายตัวตัวนี้ ไม่ได้มีตัวเดียวหนู แล้วมันมาถือแค่ตัวเดียวครับพี่น้อง มากัดหางใส่กันอีก โอ้ใส่ไปตั้งหลายหลัง โอ้ย ใหญ่ครับดูดิก็ได้ นะห้อยกัดหางพี่น้อง กัดหางกัน เรียบร้อยเลย เอ้ย ว่ามันสิบ่ถือครับ ไปเหยียบเนี่ย เหยียบหลังนึงอยู่หัน อ๋อ ยังดีอยู่ยังได้ตัวนึงอยู่ ยามจนสิแล้วแล้ว ถือตัวนึงพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้ตัวนึงมองนี่ นี่ มากัดหางจนมัน แสดงว่ามันมีอีกอยู่ บ่ถือพี่น้อง บ่วงสี่สิบหลัง โอ้ บ่หมานบ่หมาน หากินยาก มีคล้องมันอยู่เด้พี่น้อง ทางมันทางมันก็ได้แต่มีอยู่แต่ คนใส่หลาย แถวแถวเนี่ยบ่ค่อยมี บ่เห็นถวยมัน คุยก็บ่เห็น เห็นแต่คล้อง ถือตะเวนผมได้นี่ ไม่แขวกัดกัน อืม ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เกือบโล เต็มเต็มข้อเลย เอา ไปครับหมานอยู่ ถือว่าหมานแล้ว พอได้แล้วแรงโอ้ ได้แล้วเศร้าอยู่ดอกคิดว่า เป็นกันต่อครับสรุปผลงานครับพี่น้อง เอ้ยรอบนี้ก็ นี่ละพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวครับ หางถือกัดพร้อมโมนมากัด หกหางก็ เกือบนิ้วครับ นิ้วก้อย กกหาง ใหญ่อยู่ เอาพอได้ออมอยู่หรอกครับพี่น้อง สำหรับทีมนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ